คลิปนี้บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามและความเสื่อมถอยของอาณาจักรกอนดอร์ซึ่งฟังดูแล้วน่าปวดใจครับแต่ที่สำคัญกว่าก็คือปวดตาเพราะฉะนั้นอย่าลืมใส่ Ophtus Zero แว่นกรองแสงสำหรับคนรักหนังโดยเฉพาะ ท่านผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปพร้อมใช้โค้ด FANSFACTION รับทันทีส่วนลด100 บาท Intro มา เมื่อเอราคาขึ้นครองราชย์ต่อจากพระบิดาเป็นกษัตริย์องค์ที่ 21 เหล่าราชนิกุลที่ไม่พอใจจึงก่อการกบฏขึ้นนำโดยเจ้าชายแคสตาเมียผู้ดำรงตำแหน่งแม่ทัพเรือที่กุมอำนาจทางการทหารเอาไว้ในมือมากที่สุด เพราะเอราคานั้นไม่เพียงเข้มแข็งและอายุยืนสมกับเป็นสายเลือดนูเมนอร์แต่ยังมีความบ้าเลือดแบบชาวเหนือด้วย พระองค์สู้ยิบตาเพื่อปกป้องบัลลังก์ของตัวเอง แต่แม้จะสู้จนสุดใจขาดดิ้นก็ยังพลาดท่าโดนพวกกบฏล้อมอยู่ในออสกิเลียส ต้องทนหิวอยู่หลายวันจนกระทั่งทนไม่ไหวต้องหนีออกจากเมือง ทิ้งให้เมืองกลายเป็นทะเลเพลิง ในเหตุการณ์ครั้งนี้ออเนนดิลพระโอรสของเอราคาที่ถูกจับเป็นเชลยก็ถูกแคสตาเมียสังหารลง จากนั้นเอราคาก็ระหกระเหินไปอยู่กับครอบครัวของพระมารดาทางเหนือ หลังจากนั้นพวก rovhanion ที่รับราชการในกอนดอร์และพวกดูเนไดน์แห่งแดนเหนือก็มาเข้าร่วมกับพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่แคสตาเมียขึ้นครองราชบัลลังก์ปกครองกอนดอร์ ปกครองไปปกครองมาไม่นานก็ออกลายครับโดยความที่เป็นคนดุร้ายป่าเถื่อนจิตใจโหดเหี้ยม สิ่งที่แคสตาเมียสนใจมากที่สุดก็คือกองทัพเรือของพระองค์หาใช่ประชาชนไม่ นั่นจึงเป็นเหตุให้ประชาชนและขุนนางหลายๆคนเริ่มเสื่อมศรัทธาในตัวของพระองค์ลงไปเรื่อยๆครับ หลังจากแคสตาเมียครองราชย์อยู่ได้แค่10 ปี เอราคาก็ยกทัพมาต่อกรกับทัพของแคสตาเมียที่ริมฝั่งแม่น้ำเอรุยทางใต้ของกอนดอร์ การประหัตประหารญาติครั้งนี้ทำให้สูญเสียเจ้านายชั้นสูงของกอนดอร์ไปหลายชีวิต เอราคาทรงสังหารแคสตาเมียด้วยพระองค์เองเพื่อแก้แค้นให้กับพระโอรส แต่บุตรชายของแคสตาเมียและพรรคพวกจำนวนหนึ่งก็หลบหนีไปอยู่ที่เพลาเกียและถอยร่นไปยังอุมบาได้สำเร็จ และเอลดาคาก็ยังไม่สามารถตามล่ากลุ่มกบฏพวกนี้ไปถึงอุมบาได้เพราะไม่มีกองเรือเป็นของตัวเองครับ อุมบาจึงกลายเป็นที่ชุมนุมของฝ่ายต่อต้านกษัตริย์หรือที่เรียกกันว่าคอแซแห่งอุมบา หลังจากนั้นมากอนดอร์กับอุมบาก็ทำสงครามฟาดฟันกันมาตลอดหลายชั่วอายุคน สงครามกลางเมืองครั้งนี้เป็นวิกฤตครั้งใหญ่ครั้งแรกครับที่สร้างความเสียหายให้กับกอนดอร์ชนิดที่เรียกได้ว่ายับเยินครับ สาหัสเกินกว่าที่จะฟื้นฟูให้คืนกลับสู่สภาพเดิมได้ นอกจากจะต้องเสียอุมบาไปและมีหอกข้างแคร่งงอกออกมาอีกหนึ่งหน่วยแล้ว กอนดอร์ยังสูญเสียอำนาจปกครองที่มีต่อฮารัตไปด้วย ทำให้ทางใต้ของอาณาจักรถูกโจมตีอยู่อีกหลายครั้ง เมื่อเอลดาคากลับมาครองราชย์สายเลือดของดูเนไดน์ก็ผสมปนเปกับสายเลือดมนุษย์ชั้นรองเพราะการศึกที่ผ่านมาได้เผาผลาญชีวิตของชาวดูเนไดน์ไปเป็นจำนวนมาก และด้วยความที่เอลดาคานั้นโปรดชาว rovhanion มากครับพอชาวเหนือนั้นช่วยพระองค์ชิงบัลลังก์กลับคืนมาได้กอนดอร์จึงมีชาว rovhanion มาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเป็นสิ่งที่พวกกบฏและอีกหลายๆคนหวั่นเกรงตอนสมัยที่เอลดาคาจะขึ้นครองราชย์ ว่าสายเลือดชาวเหนือจะทำให้ความอายุยืนซึ่งเป็น signature ของชาวดูเนไดน์นั้นเสื่อมไปในรุ่นลูกหลาน แต่สิ่งที่พวกนี้คิดเป็นความจริงหรือเปล่าก็อาจจะมีมูลครับตามหลักพันธุศาสตร์ แต่ถ้าจะให้ว่ากันจริงๆแล้วเนี่ยอายุขัยของชาวดูเนไดน์นั้นเริ่มลดลงเรื่อยๆครับตั้งแต่ก่อนหน้าที่เอลดาคาจะอภิเษกสมรสกับชาว rovhanion ซะอีก สาเหตุหลักๆนั้นอาจจะเริ่มตั้งแต่ตอนที่เกาะนูเมนอร์ล่มสลายและบรรพบุรุษของพวกเขาได้อพยพมายัง Middle Earth ซึ่งทำให้พรที่เทพวาลาประทานให้กับชาวนูเมนอร์นั้นเสื่อมลง วิกฤตใหญ่ครั้งที่2ที่เกิดขึ้นในกอนดอร์ก็คือโรคระบาดครั้งใหญ่ในสมัยของพระเจ้าเทเลมนา กษัตริย์องค์ที่ 26 จุดเริ่มต้นของมันมาจากไหนนี่ไม่เป็นที่แน่ชัดครับ รู้แต่ว่ามาจากทางตะวันออกเลย mordor ไปอีก จนมาถึงออสกิเลียสในปี 1636 โรคร้ายนี้แพร่กระจายไปทั่ว Middle Earth ทำให้ผู้คนล้มตายนับไม่ถ้วน ทั้งกอนดอร์และอานอร์โดนเข้าไปเต็มๆ แม้แต่ชายเองก็ไม่รอดครับ ในตอนนั้นมีประชาชนชาวกอนดอร์และราชนิกูลเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ที่ออสกิเลียสและมินัสอิทิล ต้นไม้ขาวที่ isildur ปลูกไว้ในมินัสอนอร์ยืนต้นตาย เมื่อพระเจ้าเทเลมนาสิ้นพระชนม์ด้วยโรคระบาด ทารอนดอร์พระนัดดาของพระองค์ก็ได้ขึ้นครองราชย์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ จากนั้นเมื่อเห็นว่าออสกิเลียสเริ่มทรุดโทรมและมีประชากรเหลืออยู่น้อย พระองค์จึงสั่งให้ย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่มินัสอนอร์เป็นการถาวร นอกจากนี้ทารอนดอร์ยังทรงปลูกต้นไม้ขาวต้นใหม่ในมินัสอนอร์เมื่อปี 1640 ด้วย ทารอนดอร์ทรงเป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดมากในประวัติศาสตร์ของกอนดอร์เลยล่ะครับ ยาวนานถึง 162 ปี แต่กลับไม่ได้ทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากนัก ในรัชกาลของพระองค์เนี่ยงานหลักๆก็คือการจัดระเบียบบ้านเมือง และฟื้นฟูอาณาจักรจากผลกระทบของโรคระบาด ทำให้การเฝ้าระวังป้องกันตามป้อมต่างๆริมชายแดนหย่อนยานลง เมื่อทารอนดอร์ทรงสิ้นพระชนม์หลังจากครองราชย์มายาวนาน เทลูเมกทาพระโอรสของพระองค์ก็ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์ที่ 28 พระองค์มีความเกลียดชังพวกคอแซที่ยกทัพมาโจมตีชายฝั่งของกอนดอร์อยู่หลายหน จึงส่งยกทัพไปโจมตีอุมบาจนได้รับชัยชนะ การศึกครั้งนี้ทำให้เหล่ากบฏลูกหลานของแคสตาเมียที่หนีไปตั้งหลักอยู่ที่นั่นสิ้นชีพกันหมด ทำให้อุมบากลับมาเป็นของกอนดอร์อีกครั้ง เทลูเมกทาจึงได้ใช้พระนามว่าอุมบาดาคิว ผู้ชนะอุมบาต่อท้ายพระนามของพระองค์อีกที หลังจากยุคสมัยของอุมบาราคิวผ่านไป กอนดอร์ก็ต้องประสบวิกฤตครั้งใหญ่เป็นครั้งที่ 3 ครั้งนี้เกิดจากพวกอีสเตอร์ลิงที่เรียกว่า เวนไรเดอร์หรือชาวเกวียน ซึ่งถูกทูตของ sauron เป่าหูให้เข้าโจมตีกอนดอร์ การศึกครั้งนี้ทำให้กษัตริย์นามาคิวที่ 2 โอรสของอุมบาราคิวสิ้นพระชนม์ในสนามรบ กอนดอร์ต้องเสียอาณาเขตให้กับศัตรูจนพรมแดนหดเล็กลง แต่โชคยังดีครับที่ในตอนนั้นคาลีเมกทา พระโอรสของนามาคิวที่ 2 ได้รับการช่วยเหลือจากชาว rovhanion ในปี 1899 พระองค์จึงสามารถรวบรวมกำลังและยกทัพกลับมาสู้กับชาวเกวียนจนได้รับชัยชนะที่ทุ่งดากอลัต จากนั้นบ้านเมืองก็สงบสุขไปพักใหญ่ๆ ในปี 1940 เป็นช่วงที่อาณาจักรอานอร์แตกออกเป็น 3 อาณาจักร คืออาณาจักรอาเทไดน์ รูดาว และคาโดลัน อาเทไดน์เนี่ยมีศักดิ์เป็นผู้สืบทอดสายตรงของอานอร์ครับ โดยมีพระเจ้าอาราฟันเป็นผู้ปกครอง ส่วนอาณาจักรกอนดอร์ทางใต้นั้นมีพระเจ้าออนโดแฮ พระโอรสของคาลีแมกทาปกครองอยู่ ทั้งสองอาณาจักรตัดสินใจกลับมาเชื่อมสัมพันธไมตรีอันดีงามกันอีกครั้ง เพราะรู้ดีว่ามีเงามืดคอยจ้องทำลายล้างสายเลือดนูเมนอร์อยู่ ต่อมาอาเวดุยพระโอรสของอาราฟันจึงได้ทรงอภิเษกสมรสกับฟีริเอล พระธิดาของออนโดแฮ ทว่าในปี 1944 เกิดเหตุการณ์ชาวเกวียนที่จับมือกับชาวฮารัตและคาน บุกโจมตีกอนดอร์จากทางใต้ ส่วนอาณาจักรทางเหนือก็โดนโจมตีโดยอาณาจักรใหม่ที่ถูกตั้งขึ้นโดยวิชคิง นั่นคืออาณาจักรอังมา เท่ากับว่าทั้งสองอาณาจักรที่เพิ่งจะจับมือกันได้ต้องเจอศึกอีกครั้งทั้งทางเหนือและทางใต้พร้อมกันในคราวเดียว ในตอนนั้นพระเจ้าออนโดแฮแห่งกอนดอร์และพระโอรสทั้งสองทรงสละพระชนชีพในสนามรบ แต่เออานิวแม่ทัพกอนดอร์ที่คุมกองกำลังทางใต้สามารถเอาชนะพวกศัตรูได้ จึงยกทัพขึ้นเหนือเพื่อไปตีค่ายของชาวเกวียน และระหว่างทางก็รวบรวมเหล่าทหารที่ล่าถอยมาจากทางเหนือได้เป็นจำนวนมาก เมื่อไปถึงค่ายของข้าศึก เออานิวก็พบว่าชาวเกวียนกำลังฉลองชัยชนะ เพราะคิดว่ากอนดอร์แตกแล้ว โดยไม่รู้เลยว่าแม่ทัพกอนดอร์ได้มายืนจออยู่หน้าค่ายเป็นที่เรียบร้อย เมื่อเออานิวบุกตะลุย เขาก็ถล่มค่ายเผาทำลายเกวียนจนราบคาบ และขับไล่ศัตรูให้ออกไปจากอิทิลิเอน ศัตรูส่วนใหญ่หนีเตลิดไปตายกันเป็นเบื่อที่บึงมรณะ ด้วยเหตุที่พระเจ้าออนโดแฮและพระโอรสทั้งสองสิ้นพระชนม์กันหมด พระเจ้าอาเวดุยแห่งอาเทไดน์ผู้มีสายเลือดของ isildur และยังเป็นพระสวามีของพระธิดาองค์เดียวของพระเจ้าออนโดแฮจึงอ้างสิทธิ์ในการปกครองบัลลังก์ในกอนดอร์ ซึ่งถ้าฝ่ายกอนดอร์ยอมรับก็จะทำให้ฟิริเอลกลายเป็นราชินีผู้ปกครองกอนดอร์ และลูกหลานของพระนางและอาเวดุยก็จะได้ดำรงตำแหน่งราชาของทั้งกอนดอร์และอานอร์อีกครั้ง แต่เนื่องจากทั้งสองอาณาจักรมันอยู่แยกกันมานานแล้วครับ ใครจะไปยอม สภาขุนนางของกอนดอร์บอกว่าพวกเขายังคงเคารพและให้เกียรติองค์ isildur อยู่เสมอ แต่กอนดอร์นั้นควรจะปกครองโดยทายาทของอนาริออน และตัวเออานิวนั้นก็มีสายเลือดของอนาริออนอยู่ แถมยังเป็นผู้นำชัยชนะเหนือพวกชาวเกวียนมาให้กอนดอร์ จึงได้รับความนิยมชมชอบจากทุกคน แม่ทัพเออานิวจึงได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าเออานิวที่ 2 กษัตริย์องค์ที่ 32 แห่งกอนดอร์ จากนั้นพระองค์ก็ส่งสารไปแจ้งแก่อาเวดุยว่าพระองค์นั้นได้ขึ้นครองบัลลังก์เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นห้ามเคลมนะจ๊ะ แต่ถึงอย่างนั้นพระองค์ก็ไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองอาณาจักรต้องห่างเหินกันเหมือนแต่ก่อน หากทางอาเวดุยต้องการขอความช่วยเหลือใดๆจากกอนดอร์ เออานิวก็จะส่งความช่วยเหลือไปให้ทันที ระหว่างที่อาเวดุยขึ้นครองราชย์วิชคิงก็โจมตีอาณาจักรอาเทไดอย่างหนักจนอาณาจักรใกล้แตก อาเวดุยจึงส่งข่าวไปยังกอนดอร์ พระเจ้าเออานิวจึงส่งพระโอรสเออานัวไปช่วยอาณาจักรอาเทได เจ้าชายเออานัวผู้นี้ชื่นชอบการรบและกล้าหาญเช่นเดียวกับบิดา แต่ออกจะอารมณ์ร้อนและก็ไม่ได้ฉลาดสุขุมเท่าพระบิดาสักเท่าไหร่นะครับ เจ้าชายได้ยกกองทัพเรือพร้อมทหารขึ้นเหนือ แต่ก็ดูเหมือนจะสายเกินไปครับ เพราะอาเวดุยสิ้นพระชนม์แล้ว และอาเทไดก็แตกซะก่อน ในตอนนั้นเคียดัน เอลฟ์นักต่อเรือได้รวบรวมกองทหารจากทั้งลินดอนและกอนดอร์ ผนึกกำลังกันยกทัพขึ้นเหนือมุ่งไปยังฟอร์นอส เมืองหลวงของอาเทไดที่กองทัพของวิชคิงยึดอยู่ ตอนนั้นทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันอย่างดุเดือด จนราชาขมังเวทต้องพ่ายแพ้ นำทัพที่เหลือหนีกลับอังมา แต่เออาโนนำทัพม้าไล่ตามไปติดๆ กรอฟินเดลนำกำลังจากริเวนเดลมาถึงก็ผสมโรงต่อสู้กับอังมาด้วย จนอังมาต้องพินาศไป วิชคิงก็แค้นแม่ทัพใหญ่แห่งกอนดอร์เป็นอย่างมาก จึงพุ่งเข้าโจมตีเออานัว ถึงแม้เออานัวจะสามารถรับการโจมตีจากราชาแห่งภูตแหวนได้ แต่ว่ากันว่าวิชคิงนั้นแผ่รังสีแห่งความหวาดกลัวออกมา แค่เสียงหัวเราะก็ทำให้คนที่อยู่รอบๆขวัญหนีดีฝ่อกันไปหมด แม้แต่ม้าของเออานัวก็ยังหนีเตลิดจนคุมไม่อยู่ ในตอนนั้นเองที่กรอฟินเดลขี่ม้าขาวเข้ามาหา วิชคิงที่หัวเราะอยู่จึงหยุดกึก แล้วเปิดตรูดห่อม้าเผ่นแนบไปทันที ตอนนั้นเนี่ยเออานัวตั้งใจจะไล่ตามวิชคิงไปครับ แต่กรอฟินเดลได้ห้ามเขาไว้และทำนายว่าจุดจบของวิชคิงนั้นยังมาไม่ถึง และจุดจบนั้นจะไม่เกิดขึ้นโดยน้ำมือของบุรุษใด ฝ่ายวิชคิงก็หนีกลับมาที่ mordor เพื่อซ่องสุมกำลังพวกออร์คไว้รอรับการกลับมาของเจ้าแห่งความมืดที่ตอนนี้กำลังเก็บตัวอยู่ที่โดกูดู และแล้วในปี 2002 ของยุคที่ 3 มินัสอิทิลก็ถูกวิชคิงกับพวกนาสกูลเข้ายึดครอง แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นมินัสมอร์กูล ชาวบ้านที่ยังเหลืออยู่ในอิทิเลเอนต่างก็อพยพออกมาจากแคว้นจนหมด เมื่อนั้นเองที่มินัสอนอร์ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นมินัสทิริส ซึ่งแปลว่าป้อมพิทักษ์ภัย เมื่อเจ้าชายเออานัวได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์ที่ 33 ในปี 2043 วิชคิงที่ปกครองมินัสมอร์โกนอยู่ก็ท้าให้พระองค์ไปดวลกันตัวต่อตัว แน่นอนครับด้วยความที่พระองค์เนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ร้อน และก็โปรดปรานการประลองมาก จึงตั้งใจที่จะไปตามนัด แต่โชคยังดีที่เสนาบดีมาดิโวรอนเวย์พยายามเตือนสติของพระองค์ ซึ่งก็ได้ผลครับ พระองค์ตัดสินใจที่จะไม่เสด็จไป แต่แล้วอีก 7 ปีให้หลังวิชคิงก็ มาท้าใหม่ครับไม่ยอมเลิกลา อ้างว่าพระองค์เนี่ยขี้ขลาดไม่ยอมต่อสู้กับตนให้จบๆไปตั้งแต่สมัยศึกอาเทไดน์ แถมตอนนี้แก่แล้วเนี่ยจะเอาอะไรมาสู้ได้อีก พอถึงตอนนี้ต่อให้เสนาบดีคัดค้านก็เอาไม่อยู่แล้วล่ะครับ เออานัวพร้อมกับทหารกลุ่มเล็กๆจึงขี่ม้าไปมินัสมอกูล ก่อนไปเนี่ยพระองค์ยังถอดมงกุฎแห่ง elendil วางไว้บนแท่นพระศพของกษัตริย์เออานิลพระบิดา หลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้พบเห็นพระองค์อีกเลย ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับกษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งกอนดอร์ แต่เหล่าเสนาบดีก็ยังคงปกครองกอนดอร์ในนามของพระองค์เพื่อรอวันที่กษัตริย์จะหวนคืนบัลลังก์อีกครั้ง โดยไม่มีใครกล้าอ้างสิทธิ์ในบัลลังก์เพราะกลัวการฆ่าฟันกันเองในหมู่เชื้อพระวงศ์อีก ซึ่งด้วยสภาพอันงอนแง่นของกอนดอร์ในปัจจุบันเนี่ยถ้ายังเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมาอีกกอนดอร์ก็ต้องถึงกาลอวสานเป็นแน่ ประกอบกับตอนนั้นเนี่ยไม่มีคนที่มีทั้งสายเลือดกษัตริย์และเป็นที่ยอมรับของผู้คนจะมาขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ได้เลย นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการปกครองโดยเจ้าเสนาบดีครับ โดยเจ้าเสนาบดีคนแรกที่ขึ้นปกครองกอนดอร์ก็คือมาดิลโวรอนเว ซึ่งทำหน้าที่มาตั้งแต่สมัยที่พระเจ้าเออานัวยังอยู่ มาดิลสืบสายเลือดมาจากตระกูลเสนาบดีเก่าแก่ สืบย้อนไปถึง ยุคของฮูรินแห่งอีมินอาเนน เสนาบดีที่ให้คำปรึกษาแก่พระเจ้ามีนาดิน กษัตริย์องค์ที่ 25 แห่งกอนดอร์ ตระกูลเสนาบดีนี้จึงมีชื่อว่า House of Hurin ตระกูลแห่งผู้มีสายเลือดนูเมนอร์เข้มข้น และยังเป็นตระกูลแห่ง fanboy ครับที่คลั่งไคล้ในวีรกรรมของวีรบุรุษแห่งยุคที่ 1 จึงไม่แปลกใจที่คนบ้านนี้มักจะมีชื่ออย่างทูรัมบา ทูริน ฮาดอร์ หรือทัวกอน หลังจากยุคของฮูรินและเพเลนโด ตำแหน่งเสนาบดีของกอนดอร์ก็ถูกสืบทอดจากบิดาไปสู่บุตรหรือญาติสนิท คล้ายๆกับการสืบบัลลังก์ของกษัตริย์ และเสนาบดีก็มีหน้าที่คอยให้คำแนะนำที่เหมาะสมแก่กษัตริย์ และเมื่อไร้ซึ่งองค์กษัตริย์แล้ว ตำแหน่งเสนาบดีก็กลายเป็นตำแหน่งเจ้าเสนาบดี สามารถปกครองได้อย่างเต็มที่ แต่ไม่มีสิทธิ์ครับที่จะขึ้นนั่งบัลลังก์เป็นกษัตริย์ พวกเขาไม่มีมงกุฎและไม่ถือคทาของกษัตริย์ แต่เจ้าเสนาบดีจะมีคทาสีขาวประจำตำแหน่ง และมีธงพื้นขาวเป็นสัญลักษณ์ ในช่วงแรกๆของการปกครองบ้านเมืองก็สงบสุขดีอยู่ครับ ไม่ค่อยได้มีเรื่องราวอะไรมากนัก เพราะช่วงนี้ sauron กำลังกดดันอยู่ที่มินัสมอกูล แต่พอเข้าช่วงการปกครองของเจ้าเสนาบดีคนที่ 10 อย่างเดเนทอร์ที่ 1 บ้านเมืองก็มีเหตุร้ายตลอดเพราะโดนพวกอุรุกบุกมายึดออสกิเลียส ตอนนั้นบุตรชายของเดเนทอร์ที่ 1 อย่างโบโรเมียที่ 1 ได้ยกทัพไปขับไล่พวกอูรุกและยึดเมืองกลับมาได้ แต่ตอนนั้นสภาพเมืองก็พังพินาศไปเยอะ แถมสะพานข้ามแม่น้ำขนาดใหญ่ก็พังหมด ทำให้ประชาชนต้องอพยพหนีไปที่อื่น ถัดมาในสมัยของคีริออน เจ้าเสนาบดีคนที่ 12 กอนดอร์ก็มีศึกจากทั้งสองด้านครับ ทางเหนือเจอกับการบุกของพวกอีสเตอร์ลิงที่เรียกตัวเองว่าพวกบาวคอต พวกนี้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของโดกูดู ส่วนทางทะเลทางใต้ก็มีพวกคอแซบุกมา แต่ศึกใหญ่จริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นทางเหนือ เพราะบาวคอตนั้นเหมือนจะมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากมีชนเผ่าป่าเถื่อนได้อพยพมาสมทบจากทางตะวันออก ทำให้เจ้าเสนาบดีต้องส่งกำลังทหารมากมายไปป้องกันตามแนวแม่น้ำอันดูอิน พร้อมกับส่งคนไปขอความช่วยเหลือจากทางเหนือ ส่งไปไม่ทันไรก็โดนทั้งบาวคอตและพวกออร์คโจมตี แต่โชคดีที่ตอนนั้นเอเอลหนุ่มและนักรบบนหลังม้าได้ยกทัพมาช่วย รุกไล่ฆ่าพวกออร์คและพวกบาวคอตที่คาเลนาทอน เจ้าเสนาบดีคีริออนจึงยกแผ่นดินแถบนั้นให้กับเอเอลหนุ่มได้อยู่อาศัย กลายเป็นต้นกำเนิดของอาณาจักรโรฮัน ทั้งสองฝั่งจับมือกันเป็นพันธมิตร และเอเอลหนุ่มก็ได้ให้สัตย์ปฏิญาณเอาไว้ว่ายกทัพมาช่วยหากบ้านเมืองมีภัย หรือว่าได้รับการร้องขอจากเจ้าแห่งกอนดอร์ ถัดมาในสมัยของเบเรน เจ้าเสนาบดีคนที่ 19 กอนดอร์ก็โดนกองเรือรบจากอุมบาและฮารัตบุกโจมตี ข้าศึกบุกขึ้นชายฝั่งหลายจุดด้วยกัน และในขณะเดียวกัน โรฮันเองก็โดนข้าศึกบุกโจมตีจนต้องไปหลบภัยที่หุบเขาที่เทือกเขาสีขาว และต้องเผชิญกับภัยหนาวจนผู้คนล้มตายไปเป็นจำนวนมาก แต่พอถึงฤดูใบไม้ผลิ เบเรกอนบุตรแห่งเบเรนก็ขับไล่ข้าศึกออกไปได้ และพอได้ขึ้นเป็นเจ้าเสนาบดีต่อจากบิดาก็ส่งกำลังไปช่วยโรฮัน คืออาณาจักรสองอาณาจักรนี้เขาต่างคนต่างช่วยกันนะครับ กอนดอร์ไม่ได้ให้โรฮันคอยช่วยอยู่ฝ่ายเดียวนะ ในยุคสมัยของทูรินที่2 เจ้าเสนาบดีคนที่ 23 เขาได้สั่งการให้สร้างที่หลบภัยสำหรับทหารในอิทิเลเอนแถวน้ำตกเฮเนตอันนูน ซึ่งได้กลายมาเป็นค่ายทหารที่กอนดอร์รักษาไว้ได้อย่างยาวนาน ในตอนนั้นพวกฮารัตบุกเข้ามา และมีการต่อสู้กันที่แม่น้ำโพรอส กษัตริย์โฟกไวแห่งโรฮันได้ส่งกองกำลังจำนวนมากมาร่วมรบ จนพระโอรสทั้งสองของพระองค์ต้องสิ้นพระชนม์ ทูรินที่2จึงได้รับชัยชนะ ต่อมาในสมัยของทัวก่อน เจ้าเสนาบดีคนที่ 24 sauron ก็จัดการเปิด Grand Opening ใน mordor หลังจากเตรียมการมาเนิ่นนาน บาราดัวพังงาดขึ้นมา ภูมิมฤตยูระเบิดออกเป็นเปลวเพลิง จุดจบของกอนดอร์ดูจะเข้าใกล้มาเรื่อยๆ ต่อมาก็เป็นยุคที่ท่านผู้ชมน่าจะเคยได้ยินได้ฟังกันละครับ นั่นคือยุคของเอ็กเทริออนที่ 2 บิดาของเดเนทอร์ที่ 2 เขาสั่งให้เริ่มการสร้างความแข็งแกร่งให้กับอาณาจักร สั่งให้ซ่อมแซมกำแพงรัมมาสเอคอร์ และเปลี่ยนมีนัสทิริสให้เป็นเมืองป้อมที่พร้อมรับศึก ในเมืองเนี่ยจะมีอาหารกักตุนไว้รับมือกับการปิดล้อม และมีการปันส่วนอาหารอย่างเคร่งครัด ผู้คนในมินัสทิริสจะตื่นแต่เช้าตรู่และออกไปทำหน้าที่โดยแทบไม่ได้กินอะไรครับ นอกจากอาหารรองท้องเล็กๆน้อยๆ ซึ่งอาจจะเป็นแค่เค้กหรือขนมปังก้อนเล็กๆ ก็จะได้กินมื้อต่อไปเนี่ยก็เที่ยงแหละครับ เจอแบบนี้ปิ๊ปปิ้นนี่แทบร้องเลยครับ ตอนไปที่มินัสทิริสกับแกนดาฟ ที่นี่ดูจะเป็นนรกสำหรับฮอบบิทที่กินอาหารเหมือนปอบสิงอย่างปิ๊ปปิ้นมากเลยล่ะครับ นอกเหนือจากการเสริมการป้องกันเมืองแล้ว เอ็กเทริออนยังเริ่มชักชวนชายฉกรรจ์ผู้มีความสามารถเข้ามารับราชการ หนึ่งในนั้นก็คือทูรองกิลหรืออารากอนในวัยหนุ่ม ซึ่งคอยเฝ้าเตือนเจ้าเสนาบดีอยู่ตลอดว่าอุมบาเนี่ยน่าจะเป็นภัยต่อกอนดอร์ถ้า sauron เปิดศึกขึ้นมาจริงๆ ในที่สุดเอ็กเทริออนที่ 2 ก็อนุญาตให้โทรองกิลนำกองกำลังขนาดเล็กแล่นเรือไปยังเมืองท่าดังกล่าว ไปถึงก็จัดการเผากองเรือคอแซร์ซะยับ และตัวเขาก็ฆ่าแม่ทัพที่คุมเรือที่ท่าเรือนั้นโดยมีการสูญเสียน้อยมาก แต่ระหว่างทางกลับกอนดอร์โทรองกิลกลับขอแยกย้ายไปทำภารกิจบางอย่างที่ไม่มีใครรู้ และไม่มีใครได้พบเห็นเขาอีกเลยจนกระทั่งสงครามแหวน พอสิ้นยุคของเอ็กเทริออนก็เป็นยุคของเดเนทอร์ที่ 2 บุรุษผู้ซวยเช็ดครับต้องมารับมือกับ sauron ในช่วงที่กอนดอร์อ่อนกำลังง่อนแง่นถึงขีดสุด เรื่องราวของกอนดอร์ในยุคของเขาจวบจนสิ้นยุคเสนาบดีเนี่ยแอนนิกได้เล่าไว้แล้วในคลิปประวัติของเดเนทอร์ ฟาราเมีย และก็โบโรเมีย ใครที่ยังไม่เคยดูนี่ไปดูได้เลยครับลิงก์อยู่ด้านขวามือ ด้านบน และนั่นก็คือเรื่องราวการก่อตั้งและการเสื่อมถอยของอาณาจักรกอนดอร์ เมื่อถึงช่วงสงครามแหวน ชาวกอนดอร์ก็แทบจะสิ้นเชื้อความเป็นดูเนไดน์จนหมด มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่อายุเกินร้อยและยังแข็งแรงอยู่ได้ และคนที่แก่แล้วยังฟิตอยู่ก็มักจะเป็นพวกขุนนางชั้นสูงและครอบครัวของเสนาบดี หลังจากที่แหวนและ sauron ถูกทำลายอย่างถาวร กษัตริย์ก็หวนกลับมาสู่กอนดอร์อีกครั้ง เมื่ออารากอนที่2ขึ้นครองบัลลังก์ในฐานะเอเลซาเทลคอนทา จอมราชาแห่งกอนดอร์และอานอร์ ในรัชสมัยของพระองค์ กอนดอร์ได้รับการฟื้นฟูจนกลับมายิ่งใหญ่และมีผู้คนคับคั่งดังเดิม จะมีก็แต่ออสกิเลียสกับมินัสมอร์กูลเท่านั้นที่ออกจะเละเกินเยียวยาไปหน่อยครับ ทั้งองค์เอเลซาและราชาเอโอแมร์ร่วมมือกันยกทัพไปกำราบพวกคนเถื่อนทางตะวันออกและทางใต้ แม้แต่ภัยคุกคามจากอุมบาก็ยุติลงเมื่อพระองค์ยึดเมืองนี้ได้สำเร็จ ผลที่ได้ก็คือกอนดอร์กลับมามีอำนาจครอบคลุมค่อน Middle Earth เหมือนในยุคทองของอาณาจักรอีกครั้ง องค์เอเลซาปกครองบ้านเมืองอย่างยาวนานจนกระทั่งพระองค์มีพระชนมายุ 210 ปี จึงทรงละสังขารเพื่อออกจากอาดาไป ทิ้งตำแหน่งกษัตริย์ให้พระโอรสเอลดาริออนสืบต่อ ในยุคที่ 4 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นยุครุ่งเรืองของมนุษย์แห่ง Middle Earth แต่เป็นยุคที่แสงสุดท้ายแห่งนูเมนอร์จางหายไปโดยเกือบจะสมบูรณ์ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของกอนดอร์ ในเรื่องเล่าจาก Middle Earth ตอนหน้า เราจะไปดูคู่ปรับตัวฉกาจของกอนดอร์อย่างอาณาจักร mordor ซึ่งรายละเอียดเนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีใครได้รู้นะครับ เพราะว่าหนังไม่ได้บอกไว้เลย เราจะไปดูกันเลยครับว่าในแต่ละสถานที่ของ mordor นั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง และชีวิตของออร์คที่อยู่ในนั้นมันบัดซบแค่ไหน เจอกันใหม่ตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีและสุขภาพแข็งแรงครับ บ๊ายบายครับ